ซีเนดีน ซีดานโผล่เข้าฉาก ลือมาดริดจ่อเด้งคาร์โล อันเชล็อตติ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ แอท สามหกห้า วี เก้า คาร์โล อันเชล็อตติ กุนซือทีมเรอัล มาดริดตกเป็นข่าวว่ามีแววถูกโดนปลด โดยซีเนดีน ซีดานอดีตกุนซืออาจจะคัมแบ็กมาคุมเป็นรอบที่สามก็เป็นได้ อันเชล็อตติ โค้ชชาวอิตาเลียนถูกมองว่ามีโอกาสโดนไล่ออกไม่น้อยหลังพาทีมแพ้คาหลังสองนัดติดต่อกัน ทั้งในเกมลาลิก้าที่โดนบาร์เซโลนาบุกมาคายี่สี่ประตูต่อศูนย์และก็เกมแชมเปี้ยนลีกที่พ่ายต่อ เอ ซี มิลานสามประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และยิ่งไปกว่านั้น หลังจบเกมที่ซานติอาโกเบร์นาเบวนัดที่แพ้คาลังให้กับปีศาจแดงดำจบลง มีวิดีโอเผยให้เห็นว่าซีเนดีน ซีดาน อดีตนายใหญ่ชาวเมืองน้ำหอมของราชันชุดขาว ปรากฏตัวแบบนานๆครั้งขณะรีบเดินออกจากสนาม โดยที่มีแฟนบอลพยายามเดินไล่กวดเพื่อถ่ายรูปกับเขา ต่อจากกรณีดังกล่าว ส่งผลให้มีกระแสข่าวขึ้นมาทันทีว่า อันเชล็อตติ ซึ่งคุมบังเหียนสโมสรเป็นคำลบที่สอง อาจจะโดนไล่ออกโดยที่มีซีดานจะกลับมานั่งเก้าอี้ตัวเดิมเป็นครั้งที่สาม เนื่องจากนับตั้งแต่อำลาทีมไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีอันเช่เข้ามารับงานแทน อดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศส ยังไม่รับงานกับที่ไหนเลย แม้จะถูกลือว่าหลายๆที่นั้นต้องการในตัวเขา ทั้งนี้กุนซือเฟรนช์แมนวัย ห้าสิบสอง ปี คุมทีมเรอัล มาดริดหนแรกระหว่างเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก ถึงพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด และกลับมาทำหน้าที่หนที่สองระหว่างเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ถึงพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยสมัยเป็นนายใหญ่ เขาพาทีมคว้าแชมเปี้ยนลีกได้สามครั้ง และแชมป์ลาลิก้าอีกสองครั้ง แฟนบอลราชันชุดขาวอยากได้ซีเนดีน ซีดานกลับมาคุมทีมเป็นรอบที่สามหรือไม่ หากสโมสรนั้นต้องปลดอันเชล็อตติออกจริงๆ หรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอล ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ
และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ